ทุกคนนะครับมาในคลิปนี้ก็เช่นเคยครับมารีวิวการเตรียมตัวสอบภาคขอท้องถิ่น 68 ทุกคนน่าจะทราบเนาะครูรีวิวการเตรียมตัวสอบภาคขอท้องถิ่น 68 ไปแล้ว 2 ตำแหน่งคือนักวิชาการศึกษา นักทรัพยากรบุคคล ถ้าใครสอบ 2 ตำแหน่งนี้อย่าลืมไปอยู่ย้อนหลังนะครับมันจะเป็นประโยชน์ต่อการเตรียมตัวสอบของนักเรียนแน่นอน ส่วนในวันนี้ครูจะมารีวิวอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือนักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการ ซึ่งถ้าใครสอบตำแหน่งนี้ก็ฟังครูรีวิวให้จบ นักเรียนจะได้ไปเตรียมไฟล์ ไปเตรียมเอกสาร ไปเตรียมหนังสือ เพื่ออ่านอย่างมั่นใจจะได้สอบอย่างถูกต้องและเตรียมอย่างตรงประเด็นนะครับ ส่วนตำแหน่งอื่นๆ ครูจะทยอยทำให้เรื่อยๆ รบกวนนักเรียนกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาครูลงคลิปที่เป็นประโยชน์ต่อการสอบของนักเรียนจะได้ไม่พลาดนะครับ อย่าลืมเนาะ รบกวน Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ทุกๆคลิปของครูการันตีว่าเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนและทุกๆคลิปของครู ครูรีวิวตามประกาศจริง ดังนั้นนักเรียนจะไม่พลาดข้อมูลสำคัญแน่นอน มาในวันนี้เรามาดูกันที่ตำแหน่งนักวิเคราะห์เนาะ นักวิเคราะห์นโยบายและแผน นักวิเคราะห์นโยบายและแผนเนาะลงท้ายด้วยปฏิบัติการก็คือนักเรียนจะรับเงินเดือนในวุฒิป.ตรีครับ ก็คือภายใน 2 ปีได้ 18,000 แน่ๆครับ ส่วนใครที่ลดวุฒิลงไปก็จะไม่ได้เงินเดือนเท่านี้ครูย้ำไปแล้วเนาะ ครูสอนไปแล้วว่าการลดวุฒิมีข้อเสียหลายข้อมากๆ ใครคิดจะลดวุฒิก็คิดให้ดีแล้วกันเนาะ ไปดูครูสอนก่อนก็ได้ในช่อง YouTube จะได้รู้ว่าการลดวุฒิเสียสิทธิ์เยอะมากครับ ในความเป็นจริงครูอยากให้ลูกศิษย์ของครูสอบตรงวุฒิครับ ไม่ว่านักเรียนจะเรียนวุฒิอะไรไม่ผิด แต่อยากให้สอบตรงวุฒิ นักเรียนจะได้รับเงินเดือนตามวุฒิที่ตัวเองเรียนมา ไม่ต้องไปลดเงินเดือนตัวเอง ไม่ต้องไปลดสิทธิต่างๆที่ควรจะได้รับตามวุฒิของตัวเอง โอเคนะ พูดสั้นๆประมาณนี้ ลงท้ายด้วยปฏิบัติการคือการสอบระดับป.ตรีภายใน 2 ปีนักเรียนเงินเดือนถึงแน่ครับ 18,000 โอเคนะครับ และก็สิทธิต่างๆในตำแหน่งวิชาการที่จะเติบโตไปเรื่อยๆ ซึ่งแน่นอนครับ นี่คือปฏิบัติการตำแหน่งวิชาการ เพราะฉะนั้นจะเติบโตแน่นอน โอเคนะ ส่วนใครที่สอบตำแหน่งต่ำกว่านี้ นักเรียนจะต้องพัฒนาตัวเองเพื่อสอบให้ถึงตำแหน่งวิชาการ เพราะว่าการเจริญเติบโตการก้าวหน้าเป็นหัวหน้างานส่วนใหญ่ 99.99 ครูพูดเลยครับ ต้องเป็นตำแหน่งวิชาการเนาะ รู้อยู่แล้วครับ เพราะว่ามันใช้วุฒิสูงกว่า ดังนั้นด้วยคุณวุฒิด้วยวัยวุฒิก็จะทำให้เติบโตมากกว่า ไม่แปลกครับ เป็นเรื่องปกติ โอเคนะ มาในคลิปนี้ครูจะแนะนำอะไรบ้าง หัวข้อที่ 1 ครูจะแนะนำเนื้อหาการสอบ นักเรียนจะรู้ได้ยังไงว่าเนื้อหาออกอะไรบ้าง เราชอบไปฟังคนอื่น ทั้งที่เนื้อหาครับ มันอยู่ในประกาศอยู่แล้ว เดี๋ยววันนี้ครูจะจิ้มให้ดู ต่อมาครับ แนะนำวิธีหาไฟล์ นักเรียนรู้ไหมครับ ไฟล์ทุกชนิดที่ประกาศสอบนักเรียนหาไฟล์ได้ฟรีๆ ด้วยเทคนิค PDF ที่ครูสอน ใครเคยเรียนกับครูย่อมรู้วิธีการหาไฟล์เนาะ ต่อมาอยากให้ทุกคนทราบว่าหมายเลข1กับหมายเลข2เป็นส่วนสำคัญสุด เป็นส่วนที่ทำให้เรียนได้ข้อมูลเนื้อหาครบถ้วน ดังนั้นนักเรียนจะครบหรือไม่ครบขึ้นกับ1และ2เท่านั้น ดังนั้นหน้าที่ของนักเรียนหากนักเรียนอยากได้เนื้อหาที่ครบ นักเรียนจะต้องทำตามครูทั้งหมายเลข1และหมายเลข2หมายเลข1คือดูประกาศหมายเลข2คือโหลดไฟล์ตามประกาศ นักเรียนจะได้ข้อมูลครบโอเคไหมครับ ต่อมาหมายเลข3ครูก็ไม่ให้ทุกคนพลาดเนาะหมายเลข3ครูถือว่าเป็นการแนะนำหนังสือนะ หนังสือดีคุณภาพ หนังสือดีมีคุณภาพครูมาแนะนำแต่ทุกคนต้องทราบว่าหนังสือมันเป็นสื่อการเรียนการสอนที่เรียกว่าเสริมครับ หนังสือเป็นการสรุปเป็นการย่อเนื้อหา ดังนั้นถ้านักเรียนจะต้องการเนื้อหาเต็มๆต้องยอมรับตามความเป็นจริงครับมันสู้หมายเลข1หมายเลข2ไม่ได้หรอก ดังนั้นหมายเลข3หมายเลข3นั้นเป็นสื่อการเรียนการสอนเสริม หนังสือเนี้ยเป็นการสรุปเนื้อหา เป็นการย่อเนื้อหา เป็นการมีแนวข้อสอบให้นักเรียนฝึกทำแต่อย่างที่ย้ำเสมอครับ ให้นักเรียนเน้นเนื้อหาเนาะส่วนแนวข้อสอบฝึกทำเฉยๆเพื่อทบทวนความรู้ แต่ไม่ต้องท่องไป เพราะคนเขียนหนังสือ คนเขียนเนื้อหา คนเขียนแนวข้อสอบ เป็นคนละคนกับคณะกรรมการที่ออกข้อสอบ ดังนั้นอย่าท่องข้อสอบไปสอบ มันไม่มีทางตรง แต่แนวข้อสอบเอาไว้ฝึกทำเพื่อทบทวนความรู้เฉยๆ แต่สิ่งสำคัญนักเรียนจะต้องเน้นเนื้อหาครับ เน้นเนื้อหาให้ตรงตามประกาศ ให้ครบตามขอบเขต เขาจะออกอะไรเราจะทำได้ ส่วนหนังสือเอาไว้อ่านเพื่อทบทวนความรู้ เอาไว้ฝึกทำโจทย์เป็นแนวทางเฉยๆ แต่ไม่ต้องท่อง โอเคนะ ดังนั้นถ้านักเรียนถามครูว่าใครสำคัญสุด หนังสือไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดในการสอบราชการครับ หมายเลข1หมายเลข2สำคัญที่สุดครับ ส่วนหมายเลข3ถือไว้ว่าครูย้ำเสมอนะ เอาไว้เสริม อ่านหนังสือดีไหม ดี มันย่อมดีกว่าการไม่อ่านอยู่แล้ว แต่ก่อนจะอ่านหนังสือพยายามทำหมายเลข1กับหมายเลข2ไปก่อน เพราะว่าสำคัญสุด ส่วนหนังสือเอาไว้เป็นสื่อเสริม ซึ่งครูจะแนะนำทุกอย่างเลย ตั้งใจฟังแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นมาดู เราจะรู้ได้ยังไงว่าตำแหน่งที่นักเรียนสมัคร ใครดูคลิปนี้ครูก็จะรู้ตำแหน่งต่างๆ ใช้หลักการเดียวกัน เราจะรู้ได้ยังไงว่าตำแหน่งที่เราสมัครนั้นมีเนื้อหาการสอบอะไรบ้าง ให้นักเรียนเข้าไปที่เว็บไซต์เดิมครับ ทุกคนรู้จักเว็บไซต์นี้อยู่แล้ว ถ้าไม่รู้จักครูย้ำอีกที ก็คือเว็บไซต์ในการสมัครสอบอะครับ นักเรียนสมัครสอบเว็บไซต์ไหน มันก็ประกาศอยู่บนเว็บไซต์นั่นแหละ ไม่ต้องไปหาใน Google ในเว็บไซต์สมัครสอบ โอเคนะ จากนั้นให้นักเรียนกดที่หน้าแรกครับ กดเนี่ย กดหน้าแรกตรงนี้นะกด cursor ตรงนี้เนี่ยเห็นครูทำสีเขียวไว้ให้เนาะแล้วมองมาตรงนี้ให้นักเรียนมองมาที่ประชาสัมพันธ์แล้วก็ไล่ลงมาล่างๆโอเคไหมครับเลื่อน cursor ลงมานักเรียนจะเจออันนี้ครับเห็นไหม สิ่งสำคัญที่นักเรียนต้องการคือตรงนี้ สมมุตินักเรียนสมัครในตำแหน่งวิชาการใช่ปะนักเรียนก็ต้องตรงนี้เห็นไหมครับหลักสูตรและวิธีการสอบ นักเรียนกดตรงนี้ครั้งที่1ตรงนี้จะบอกเนื้อหาในการออกสอบ ถูกปะ ถ้าใครสมัครตำแหน่งต่ำกว่านี้ก็ประเภททั่วไปเข้าใจใช่ไหมครับถ้าใครสมัครครูผู้ช่วยก็ครูผู้ช่วยเนื้อหา อยู่ตรงนี้เนาะ ครูลบตรงนี้ก่อนเนื้อหา กด1นะยังไม่จบนะครับข้อสอบออกตรงนี้ด้วยนักเรียนจะต้องมากด2ตรงนี้ครับ ครูย้ำเสมอนะกด2ตรงนี้ กด2นี้ข้อสอบจะออกหน้าที่ของตำแหน่งครับก็คือ ลักษณะงานที่ปฏิบัติ นักเรียนจะต้องมีความรู้ว่าตำแหน่งที่นักเรียนปฏิบัตินั้นทำหน้าที่อะไรซึ่งนักเรียนไม่ใช่ค้นจาก Google นะนักเรียนอ่านตรงนี้เลยครับเขาให้มา ตรงนี้นักเรียนอ่านเฉยๆครับเดี๋ยวครูมาแนะนำโอเคนะ เคลียร์ชัดเจนทุกประเด็นเนาะดังนั้นตรงที่นักเรียนกดก็จะมีตรงนี้ เพื่อดูว่าเนื้อหาออกอะไรแล้วก็กดตรงนี้ เพื่อดูว่าหน้าที่ของนักเรียนทำอะไรข้อสอบออกทั้งคู่ครับ และครูย้ำอีกทีครับตรงนี้ มันจะออกในวันสัมภาษณ์อีกครับซึ่งสามารถถามนักเรียนได้ว่าตำแหน่งนักเรียนทำหน้าที่อะไร ในองค์กรเข้าใจไหมครับ เคลียร์ทุกอย่างแล้วเนาะอ่ะครูจะเริ่มจากการกด1ครับกด1กดนะมันจะพานักเรียนมาหน้านี้เห็นไหม หลายๆคนชอบคิดขึ้นเองชอบไปฟังคนอื่นทั้งๆที่ประกาศบอกไว้ชัดเจนเห็นไหม ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนครับนี่เขาจะบอกมานักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการลงท้ายด้วยปฏิบัติการก็คือป.ตรีรับเงินเดือนป.ตรีครับ ใครลดวุฒิก็จะไม่ได้เงินเดือนอันนี้โอเคนะครับ ต่อมาขอบเขตเนื้อหาก็คือเนื้อหาบอกไว้ชัดเจนว่าออกสอบอะไร ชัดเจนไหมครับ ดังนั้นหน้าที่ของนักเรียนก็คือใจเย็นๆเนื้อหาทั้งหมดนี้นักเรียนสามารถหาได้จาก Google ครับทั้งหมดเลย เราเรียก Google ว่า PDF ครับเทคนิคไฟล์ PDF โอเคนะดูครูสอนช้าๆหมายเลข1พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์การการปกครองท้องถิ่นถูกปะและที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่2นักเรียนไม่ต้องตื่นเต้นนะครับเวลานักเรียนเห็น และที่แก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยนักเรียนพิมพ์ไปตามนี้ให้หมดเลยแล้วนักเรียนต่อท้ายว่า กฤษฎีกา กฤษฎีกาครับเขาจะรวบรวมมาให้เราแล้วและก็ตามด้วย PDF โอเคปะครูสอนชัดเจนนะ ถ้านักเรียนเห็นคำว่าแก้ไขเพิ่มเติมแปลว่ากฎหมายฉบับนั้นถูกแก้ไขซึ่งโดยปกติคนที่รวบรวมให้เราที่แก้ไขเป็นไฟล์ฉบับเดียวก็คือกฤษฎีกาให้นักเรียนพิมพ์เลยครับพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2542และที่แก้ไขเพิ่มเติมแค่นี้ก็ได้กฤษฎีกา PDF ก็จะออกมาครับเทคนิคไม่ยากเคลียร์นะถ้ามีแก้ไขเพิ่มเติมให้พิมพ์กฤษฎีกาต่อมานักเรียนสังเกตหมายเลข2ไม่มีคำว่าแก้ไขเพิ่มเติมนักเรียนพิมพ์ตามนี้เลยพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการพ.ศ. 2540แล้วตามด้วย PDF ครับ ถ้าไม่มีแก้ไขเพิ่มเติมเติม PDF ไปได้เลยครูสอนชัดเจนปะ ส่วนหมายเลข3หลายคนตื่นเต้นไม่รู้จะอ่านอะไรหมายเลข3เขาบอกชัดเจนนะความรู้เกี่ยวกับการทำแผนระดับพื้นที่เด็กบางคนก็ไป search ไม่ใช่นักเรียนต้อง search ตรงนี้อยู่ด้านหลังเห็นไหมเขาบอกชัดเจนระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนและพัฒนาพื้นที่ในระดับอำเภอและตำบลพ.ศ. 2562เห็นปะไม่มีแก้ไขเพิ่มเติมนักเรียนเติม PDF มันก็จะออกมาทันทีเห็นปะครูชอบมากครูยอมรับว่าครูชอบตำแหน่งนี้เนาะเพราะตำแหน่งนี้ประกาศง่ายมากครับไฟล์ต่างๆหาง่ายง่ายๆ ต่อมาหมายเลข4ครับหมายเลข4ชัดเจนเหมือนกัน อยู่ด้านหลังนะเขาวงเล็บมาแล้วนักเรียนก็พิมพ์ระเบียบไม่ใช่พิมพ์ความรู้นะข้างหน้าเขาบอกเฉยๆแต่เขาบอกว่ามันออกพรบตัวนี้ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยวิธีการงบประมาณขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2563แล้วก็ PDF ครับ ถูกปะ เนี่ย แสดงว่ากฎหมายออกกี่ตัวที่เกี่ยวกับระเบียบเนาะครูเรียกระเบียบพรบเนี่ยกฎหมายครูเรียกสั้นๆแล้วกัน1 2กฎระเบียบแล้วกันนะ1 2 3 4 4อันกฎระเบียบ กฎระเบียบกฎหมายกฎหมายสแลชระเบียบแล้วกันนะ มีอยู่แค่4ตัว นี่แก้ไขเพิ่มเติมแค่ตัวเดียวที่เหลือเป็นตัวเดิมหมดครูสอนงี้เข้าใจใช่ไหมแก้ไขเพิ่มเติมแค่ตัวหมายเลข1นักเรียนก็พิมพ์กฤษฎีกาลงไปส่วนตำแหน่งอื่นๆ PDF ได้เลยถูกไหมผ่าน ต่อมา หมายเลข5ความรู้เกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครูมีคลิปติวใช่ไหม อันนี้ผ่านเนาะ ความรู้เกี่ยวกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติอันนี้ออกภาคกด้วยนะใครสอบภาคกก็สบายเนาะภาคกท้องถิ่นได้นักวิเคราะห์นโยบายและแผนไปด้วยเนาะแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับ13เนาะฉบับ13อันนี้ก็พิมพ์ PDF เดี๋ยวครูแจกอ่ะครูมีให้แหละครูมีให้เนี่ย อ่ะหมายเลข5หมายเลข6ครูมีให้ ความรู้เกี่ยวกับนโยบายยุทธศาสตร์ชาติ <laughs> คุณปะมันคือยุทธศาสตร์20 ปีนั่นแหละครับนักเรียนอ่านตรงนี้อ่ะครูก็มีคลิปนะคลิปติว ดังนั้น หมายเลข5 6 7ครูมีอยู่แล้วเดี๋ยวครูแจกโอเคไหมครับมองไปที่ใต้คอมเมนต์นะใครเรียนกับครูย่อมรู้ว่าครูวางไว้ที่ไหนเนาะใต้คอมเมนต์ตรงที่เรียนขอบคุณครูครูแปะไว้ให้โอเคนะครับเคลียร์นะ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมชาติฉบับที่13แล้วก็นโยบาย ยุทธศาสตร์ชาติ20 ปี ประมาณนี้ครับต่อไปหมายเลข8หมายเลข8ให้เรียนพิมพ์ง่ายๆแบบนี้เลยนะหมายเลข8อ่ะ การบริหารจัดการภาครัฐ PMQA แล้วก็ PDF น่าจะออกมาเลยครับ PDF เห็นปะ หมายเลข8ต่อไปหมายเลข9บางคนไปฟังคนอื่นที่แนะนำผิดๆมันจะทำให้เราตายครับหมายเลข9หลายคนไป search ที่ Google ครับ ไม่ใช่หมายเลข9ไม่ได้อยู่ใน Google บางคนไป search ว่าตำแหน่งนักวิชาการตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนปฏิบัติการทำหน้าที่อะไร <laughs> ไม่มี ไม่ต้อง search Google เขาให้มาตรงนี้คือการกด2ครับ กด2อยู่ตรงไหนดูตรงนี้ครูแนะนำไว้ชัดเจนนะย้อนมาที่หน้าแรกเห็นคำว่ากด2ไหม นี่นักเรียนกดตรงนี้กดเข้าไปตรงนี้ครับเห็นปะกด2เข้าไปแล้วนักเรียนเลื่อนดูจะพบกับหน้านี้เห็นปะช้าๆเห็นปะ ตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผนเนี่ยครับเรียกลักษณะงานที่ปฏิบัติอยู่หน้า5ครูบอกเลยอยู่หน้า5กับหน้า6นักเรียนอ่านตรงนี้ อ่านตรงนี้ แล้วก็พอไม่ต้องไป search Google นี่คือหมายเลขอะไรในประกาศนี่คือหมายเลข9ใช่ไหมเนี่ยหมายเลข9นักเรียนอ่านตรงนี้นี่พอเห็นปะแล้วตรงนี้นักเรียนอ่านไปสำหรับวันสัมภาษณ์อีกทีนึงเพราะว่าเป็นการรู้ว่าตำแหน่งเราทำหน้าที่อะไรเนี่ยมันมี82หน้าอย่าตกใจนะ82หน้าคือตำแหน่งอื่นอย่าไปอ่านเราอ่านเฉพาะตำแหน่งเราก็คือนักวิเคราะห์นโยบายและแผนมีอยู่หน้า5หน้า6ก็หมดแล้วครบยังครูอธิบายเคลียร์แล้วเนาะ ต่อมาย้อนมาที่คลิปครูนิดนึง ครูสอนเทคนิคการหาไฟล์ราชการแบบฟรีๆเนาะก็คือหาไฟล์ภาคขอ เทคนิคที่ครูเรียกว่า PDF ครับถ้าใครอยากไปเรียนแบบเชิงลึกเข้าไปเรียนกันได้เดี๋ยวครูแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะนักเรียนควรจะรู้จะได้เอาแนวทางการหาไฟล์ต่างๆไปใช้ในการ ปรับปรุงประยุกต์ในอนาคตข้างหน้าไม่ว่าจะสอบภาคขอตำแหน่งอะไรหลักการเหมือนกันคือการหาไฟล์ฟรีดูประกาศแล้วหาไฟล์ฟรีโอเคไหมครับ ต่อมาสุดท้ายครับแนะนำหนังสือกันหน่อยนะ ใครติดตามครูครูพูดเสมอหนังสือไม่ว่ากันนักเรียนชอบเล่มไหนแล้วแต่นักเรียนเลยแต่ ครูจะเลือกตัวอย่างหนังสือมาหนึ่งเล่มที่ครูคิดว่าดีและแน่นอนครูการันตีว่าดี แต่นักเรียนจะเอาเล่มอื่นครูก็ไม่ว่าแต่ครูจะเลือกหนังสือหนึ่งเล่ม โดยใช้ปัจจัยต่างๆดังต่อไปนี้ดูภาพครับ อันดับแรกครูจะมองชื่อผู้แต่งก่อนเลยครับ ชื่อผู้แต่งครับต้องมีตัวตน หนังสือจะต้องมีตัวตน ไม่ใช่ผีมาเขียน ไม่ใช่ใครก็ไม่รู้มา copy paste copy paste copy paste แปะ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 แล้วเอามาขาย บางทีไม่ได้ตรวจทานถูกปะดังนั้นหนังสือที่ดีจะต้องมีชื่อผู้แต่ง เพราะเวลาพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกเราจะได้รู้ว่าอาจารย์ท่านนั้นน่ะ ถูกปะเขียนผิดหรือว่าเขียนไม่ได้ตรวจทานอะไรเลยถูกปะดังนั้นครูต้องบอกอย่างนี้นะ อาจารย์ทุกท่านที่เขากล้าเอาชื่อเขาลงบนปก อาจารย์ท่านนั้นนะครับ เขาก็ต้องมั่นใจระดับหนึ่งว่าหนังสือเขามีคุณภาพ และเขาก็ต้องทำหนังสือให้ดี เพื่อไม่ให้เป็นที่ครหา และเขาก็ต้องทำหนังสือให้ดี เพราะเขาต้องการขายชื่อเสียง ไม่ใช่ชื่อเสีย เข้าใจครูพูดปะดังนั้นเขาต้องรักษาหน้าตาตัวเองอยู่แล้วว่าหนังสือที่ผลิตออกมาต้องดี ดังนั้นจึงระบุชื่อไปครับ ดังนั้นหนังสือที่ดีต้องมีตัวตน และ ถ้านักเรียนอยากจะรู้ว่าอาจารย์ผู้นั้น เป็นใคร นักเรียนก็เอาชื่อของอาจารย์ search Google นักเรียนก็จะเห็นผลงานอื่นๆของอาจารย์เช่นกัน โอเคไหมครับ หนังสือที่ดีก็ควรจะมีการพิสูจน์อักษรตรวจทานถูกไหม ต่อไปนี้สำคัญมาก หนังสือที่ดีดูครูนะครับ ครูย้ำควรจะมีเลข ISBN เลข ISBN คือเลขสำนักหอสมุดแห่งชาติ การขอเลข ISBN ครูเคยขอครูรู้ การขอเลข ISBN จะต้องส่งประวัติ จะต้องส่งผลงานตัวอย่างต่างๆ เพื่อให้พิจารณาว่าหนังสือ กำลังจะวางจำหน่ายก็จะขอเลข ISBN ซึ่งเป็นเลขสำนักหอสมุดแห่งชาติ นั่นแปลว่านักเรียนก็คงไม่เอาหนังสือที่ copy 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 แปะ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 หนังสือที่ไร้ตัวตนหนังสือที่ไม่มีผู้เขียน หนังสือที่มั่วๆเอาไปขอเลข ISBN หรอก ไม่มีใครให้นักเรียนหรอก ดังนั้นหนังสือต้องมีคุณภาพระดับหนึ่งถึงจะขอเลข ISBN ได้ครูพูดชัดเจนปะ ต่อมา หนังสือที่สามารถขายใน C1 9 in ศูนย์หนังสือจุฬานี่คือร้านหนังสือชั้นนำถูกปะ ร้านหนังสือชั้นนำก่อนขายเขาจะต้องมีการตรวจสอบครับ หนังสือร้านหนังสือ C1 9 in ศูนย์หนังสือจุฬาสมมตินักเรียนจะต้องการขายในร้านหนังสือใดร้านหนังสือหนึ่ง เช่น C1 จะขอประวัติของนักเรียน จะขอผลงานตัวอย่างผลงาน จะขอดูหน้าปก ขอดูไส้ใน พูดง่ายๆคือเขาจะมีการตรวจสอบ ก่อนอนุมัติให้วางจำหน่ายได้ครูพูดงี้เข้าใจใช่ไหมดังนั้นแปลว่าหนังสือที่ขายที่ C1 9 in ศูนย์หนังสือจุฬา สามารถ เชื่อได้ระดับหนึ่งว่าโอเค มีเลข ISBN ด้วยประมาณนี้ และหนักกว่านั้น หนังสือที่ขาย ที่ศูนย์หนังสือต่างๆจะ ถูก ขายในราคาที่เหมาะสมครับ ไม่แพงจนเกินเหตุหนังสือบางเล่มต้นทุนไม่แพงเลยแต่ขายโอเวอร์มากโอเคไหมครับซึ่งคุณภาพมันไม่เกี่ยวกับราคาอยู่แล้วเข้าใจบ้างเนี่ย ราคามันขึ้นกับต้นทุนดังนั้นมันไม่เกี่ยวว่าจะแพงแล้วคุณภาพสูงหนังสือที่ถูกกว่าคุณภาพดีกว่าหนังสือราคาแพงก็มีหนังสือที่ราคาถูกกว่าคุณภาพดีกว่าพวกก๊อปปี้มาขายก็มีเยอะแยะก๊อปปี้แปะๆเคยเห็นไหมล่ะ หนังสือมีรูปเล่มที่สวยงามราคาถูกราคาเหมาะสม เพราะว่าต้นทุนการผลิตเกิดจากการพิมพ์แบบออฟเซ็ตจำนวนมากดังนั้นราคาจะต้องเหมาะสมไม่แพงโอเวอร์เข้าใจครูพูดใช่ไหม ด้วยทุกๆอย่างครูเลือกมาแล้วโอเคนะดังนั้นนักเรียนจะเลือกอะไรก็ให้พิจารณาผู้แต่งลองดูซิเลข ISBN มีหรือเปล่าถูกปะ มีการพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกเกินไปหรือเปล่าหมายถึงว่าพิมพ์มั่วซั่วหรือเปล่าไปดูว่ามีการตรวจอักษรบ้างหรือเปล่าราคาไม่แพงเกินไปมีขายในร้านหนังสือชั้นนำบ้างเปล่าประมาณนั้นเนาะโอเคนะครับ ซึ่งมาในวันนี้ครูแนะนำหนึ่งเล่มโอเคเล่มนี้อาจารย์ท่านนี้ครูเคยแนะนำในนักทรัพย์เหมือนกันเนาะอาจารย์ครูเรียกอาจารย์แล้วกันนะอาจารย์กิติกรเกื้อกูลเนี่ยครับเขียนหนังสือที่ครูว่าโอเค2เล่มหมายถึงว่าในสายตาครูนะก็คือนักทรัพย์ซึ่งครูแนะนำไปแล้วแล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือนักวิเคราะห์นโยบายและแผนครับเล่มนี้ใช้ได้ครับโอเคดีโอเคนะครับเล่มนี้เนาะซึ่งนักเรียนไม่ต้องตกใจนะครับนักเรียนไม่จำเป็นจะต้องไปหาที่ C1 9 in ศูนย์หนังสือจุฬานะทุกวันนี้นักเรียนสามารถหาได้ใน Shopee ได้แล้วเนาะ ช่องทางออนไลน์นะครับครูเขียนภาษาไทยแล้วกันนะนักเรียน Shopee เนาะShopee โอเคไหมครับ นักเรียนรู้จักอยู่แล้วล่ะเนาะช่องทางออนไลน์เราซื้อที่ Shopee ได้เลยเพราะทุกวันนี้ศูนย์หนังสือจุฬา C1 Book ในอินหรือว่าผู้ค้าต่างๆก็ขายใน Shopee นักเรียนสามารถซื้อและก็ให้เขามาส่งได้โอเคไหมครับได้เนาะซึ่งถ้าใครหาไม่เจอนักเรียนมองไปที่ YouTube ครูก็ได้ครับครูจะแปะผลิตภัณฑ์ตะกร้าไว้โอเคไหมครับนักเรียนสามารถกดตะกร้าของครูแล้วก็ซื้อได้เช่นกันโอเคนะถือว่าครู support ทุกๆอย่างแล้วเนาะประมาณนี้เล่มนี้โอเคครับเนี่ยครูเลือกมาแล้วซึ่งนักเรียนจะเลือกเล่มอื่นไม่ว่ากันแต่ครูแนะนำเล่มนี้สำหรับครูโอเคนะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก่อนปิดท้ายเนาะเรียนจำไว้ครับสิ่งสำคัญที่สุดคือหมายเลข1กับหมายเลข2นักเรียนจะต้องหาไฟล์เองครับดูเนื้อหาและหาไฟล์เอง ซึ่งนั่นคือครบถ้วนโอเคนะครับที่เหลือก็หนังสือเป็นสื่อเสริมแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าคลิปนี้หวังว่าทุกคนคงเข้าใจทุกๆอย่างเนาะ สิ่งต่างๆครูจะแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับคลิปติวพวกยุทธศาสตร์ชาติคลิปติวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติ เทคนิคการหา PDF โอเคไหมครับครูจะแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะไปดูที่ใต้คอมเมนต์แล้วก็คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนครับสำหรับตำแหน่งอื่นๆกด Subscribe ไว้เดี๋ยวครูมารีวิวกันต่อครับสวัสดีครับ